สวัสดีครับท่านที่รักสุขภาพและท่านที่ ต้องการอยากจะมีอาชีพนะครับ พบกับผมคำผางพงษ์ทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟไลท์ประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานออนไลน์เหมือนเดิมแหละนะครับเพราะว่าการทำธุรกิจของผมนั้นผมทำแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลย บริษัทโฟไลท์เป็นบริษัทวิจัยและเป็นเจ้าของสิทธิบัตรในการผลิตโฟไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์สารกระตุ้นภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะครับมีจำหน่ายเฉพาะบริษัทโฟไลท์บริษัทเดียวเท่านั้นเองและบริษัทโฟไลท์ก็ทำธุรกิจแบบเครือข่ายหรือว่า Network Marketing คือเปิดโอกาสให้กับสมาชิกได้มาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นำไปจำหน่ายเผยแพร่ให้กับคนทั้งโลกได้รู้จักกันนะครับซึ่งการทำธุรกิจออนไลน์นี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเฉพาะเจาะจงเฉพาะในเขตท้องถิ่นของเรานะครับมันกระจายไปทั่วประเทศแล้วก็กระจายไปทั่วโลกด้วยนะครับหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่ผมนำเอามาใช้นั่นก็คือการใช้วิทยุออนไลน์หลายคนนะครับมีงานประจำทำและในขณะเดียวกันหูก็ว่างต้องการอยากที่จะเพลิดเพลินกับการฟังเพลงก็จะฟังวิทยุออนไลน์ในขณะเดียวกันเราก็จะมีการแทรกโฆษณาเข้าไปนั่นก็คือประโยชน์นะครับประโยชน์ของคุณผู้ฟังเลยคือการฟังเพลงอย่างเดียวยาวๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเบื่อเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสาระมาคั่นแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยมีสาระคั่นคั่นไปด้วยนะครับมันก็จะดีและการทำวิทยุออนไลน์นั้นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นดีเจได้หมดจริงๆแล้วผมก็ต้องการดีเจนะครับผมก็ต้องการอยากจะมีทีมงานนักจัดรายการวิทยุที่จะทำหน้าที่ในการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ Transfer Factor นั้นไปให้คนไทยของเราได้รู้จักกันทั้งหมดต้องการอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราบรรดาดีเจของเราก็ยังคงมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับและก็ยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อันนี้ก็ไม่ว่ากันเอาเป็นว่าเมื่อไรที่คุณเห็นและก็เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันกับผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ค่อยมาร่วมงานกันนะครับแต่ตอนนี้ก็มีทีมงานบางคนนะครับต้องการอยากจะมีสถานีวิทยุออนไลน์ซึ่งผมก็ทำให้นะครับทำให้แบบฟรีๆเลยเพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์นะครับคุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของสถานีวิทยุออนไลน์แล้วพร้อมกับหน้า landing page หรือว่าหน้าเว็บไซต์ในการที่จะซื้อจะขายผ่าน landing page วิทยุออนไลน์ของคุณได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสมาชิกในการตั้งเพลงหรือเป็นการให้ความรู้กับบรรดาผู้ที่อาจจะกำลังลังเลใจอยู่ว่าเอ๊ะฉันก็ไม่ใช่ดีเจฉันก็พูดไม่เป็นพูดไม่เก่งแล้วฉันจะมีสถานีวิทยุออนไลน์เป็นของตัวเองเหรอเรื่องของรายได้เรื่องของเงินทองการที่จะมีฐานะดีใครๆก็ต้องการใช่ไหมครับแต่ คุณอาจจะพูดไม่เก่ง ถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่เก่ง คุณจะทำได้หรือไม่ ทำได้แน่นอนนะครับ เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกทีมงานของโฟไลฟ์วิทยุออนไลน์นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศ หรือว่าอยู่ส่วนไหนของโลกก็ได้นะครับ เราจะใช้โปรแกรม TeamViewer ไป control หน้าเดสก์ท็อปของคุณนะครับ ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ผมใช้โปรแกรม sam broadcaster ทำเป็นวิทยุออนไลน์ บางท่านอาจจะยังคิดว่ายุ่งยากอยู่นะครับ ว่าเราจะทำยังไงในเมื่อเราพูดไม่เป็นนะครับ คือเมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก ผมก็จะมีรายการสำเร็จรูปให้คุณนะครับ และรายการพูดผมก็จะมีไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับสปอตโฆษณา อันนี้สปอตโฆษณา แล้วก็รายการพูด ซึ่งก็จะมีอัปเดตให้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการอยากจะใช้เสียงของตัวเองนะครับ อาจจะมีบางคนที่พูดเป็นหรือว่าเคยเป็นดีเจแต่ว่าบันทึกเสียงไม่ค่อยเป็นแต่งเสียงไม่ค่อยเป็น คุณก็สามารถที่จะพูดผ่านโปรแกรม ไลน์ มา แล้วผมก็จะนำเสียงของท่านนั้นไป mix เพื่อที่จะทำเป็นเสียงในการออกอากาศ เป็นเสียงของคุณเองเลย เราก็ทำได้ เอาเป็นว่าตอนนี้เมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้ว ลงโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีการที่ผมตั้งเพลงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปหาเพลงนะครับ เราจะเชื่อมโยงจากโปรแกรมนี้ก็ได้นะครับเราจะเชื่อมโยงจากโปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ หรือคุณจะเอาจาก Windows มาเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเลือกเพลงมาเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเลือกเอาเพลงนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกเอาอย่างนี้แล้วก็ลากมาวางได้เลยนะครับ หรือจะใช้วิธีนี้ได้ก็ได้เลยนะครับ เอามาทั้งหมดเลยนะครับ เอามาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ในขณะที่เรา on air นะครับ เราเปิดเพลงอยู่ ตอนนี้วิทยุออนไลน์ทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าผมปิดเสียงไว้นะครับเอานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มามาดึงเข้าไปนะครับ ขั้นทีละสามเพลงสามเพลงนะครับ เอาเพลงนี้ไหนไม่ชอบเราก็ออกนะตอนนี้เราได้เพลงแล้วก็ jingle ต่อไปเราก็จะเอาเราก็จะเอาโฆษณามาลงนะครับ โฆษณานะครับก็เอามาวางเลยนะครับ สลับกันได้นะครับ มีสองตัว ก็สลับกันไปนะครับ ง่ายๆนะครับ เรามีรายการสำเร็จรูปให้ หรือว่าในช่วงที่คุณกำลังศึกษาว่าคุณจะพูดยังไงพูดแบบไหนนะครับ คุณก็เอารายการเหล่านี้ไปฟังก่อนก็ได้นะครับ ไปออกอากาศ คือเพื่อที่จะไปหาแฟนคลับนะครับ หาแฟนคลับที่จะมาฟังรายการของเรา ถ้าเราเปิดช้ามันก็จะช้า ผมเชื่อว่าวิทยุยังเป็นการสื่อสารที่ดีสำหรับคนทั่วไปอยู่นะครับ ทีนี้เรามาเรามาเติมเสียงพูดนะครับ เสียงพูดแล้วก็ต่อจากโฆษณานี้แหละนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ยากเลย ก็เป็นสามชั่วโมงสามสิบหกนาที นะครับสามชั่วโมงสามสิบหกนาที เสร็จแล้วเราก็ save เป็น playlist ไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการที่จะเปิดนะครับ แล้วก็ save playlist นะครับ save ตัวแรกเลยนะครับ save as เอ็ม สาม ยู นี้นะครับ save as เอ็ม สาม ยู นะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้ที่ playlist นะครับ ตั้ง playlist แล้วก็เพลงลูกทุ่งนะครับ ตั้งชื่อไว้ ไฟล์ที่สี่นะครับ เราก็ save จากนั้นเวลาที่เราจะใช้เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เราก็เลือกคำว่า playlist แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับบัน save ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาเปิดได้ คลิก Open เลย ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วต่อไปจาก สิบเจ็ดนาฬิกาต้นไปก็จะเป็นเพลงลูกกรุงนะครับ คุณหาคอมเก่าๆก็ได้นะครับ สเปคไม่ต้องสูงนะครับแรมสองกิกสี่กิกได้หมด แล้วก็เปิดไปเลยนะครับ คอมมือสองนะครับ ยังไงมันก็คุ้ม เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มีเทคนิคดีๆ วิธีการในการที่จะช่วยให้คุณมีอาชีพ เพลิดเพลินกับการเปิดเพลงฟังเพลงนะครับ แล้วก็มีรายได้จากการทำโฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์นะครับ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ภูมิคุ้มกันต่ำกินอะไรดีเนาะ
ออนไลน์เรดิโอโปรซิสเต็ม
อาหารต่อไปนี้ถึงคุณจะชอบหรือไม่ชอบแต่คุณก็ควรที่จะหามารับประทานเป็นต้นว่าชาเขียวขิงขมิ้นตะไคร้กระเทียมพริกต้นอ่อนทานตะวันเห็ดหอมเห็ดชนิดต่างๆโยเกิร์ตบลูเบอรี่มะละกอกีวีผลไม้ตระกูลส้มเมล็ดทานตะวันเมล็ดอัลมอนด์ข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่อาหารที่มีโอเมก้าสามอาหารที่มีวิตามินเอสูงหอยนางรมและอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมากๆอาหารเหล่านี้หากกินในปริมาณที่เพียงพอมันจะช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงปัญหาคือคุณจะหากินได้ไหมจะกินได้ในปริมาณที่เพียงพอหรือเปล่า วันนี้ผมมีทางเลือกมาบอกคุณภูมิคุ้มกันคุณต่ำใช่ไหมคุณเพิ่มได้ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส เป็นสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติที่ได้มาจากเซลล์เม็ดเลือดขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรจุในแคปซูลสะดวกรับประทานง่ายไม่มีอันตรายรับประทานเพียงวันละสองแคปซูลคุณก็จะได้ภูมิคุ้มกันที่เพียงพอสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ได้ที่ดีเจที่คุณกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้หรือคลิกซื้อออนไลน์ในเว็บไซต์นี้ได้เลยภูมิคุ้มกันดีไม่มีโรคมาเบียดเบียนสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้